ไม่มีใครคนไหนจะหยั่งรู้วันข้างหน้า แต่อดีตที่ผ่านมา มีคนเดียวที่รู้ดี คือตัวคุณ
พี่มุ้ยเกจี
ฝากไว้นะ
เรียกว่าอีกหลายคนที่ว่ายังไม่เคยสัมผัสตัวจริงนะครับวันนี้ก็ผมได้มาเป็นตัวแทนให้ประกอบสายใต้ได้รู้นะครับแล้วก็ แล้วเพื่อนพี่มุ้ยคนไหนที่ว่า อย่างที่ว่าไม่เคยตั้งว่าลุดมาแล้วไม่ได้ติดต่อไม่ได้นั่นกาว่าอยากจวนเว้ยอยากเจอเว้ยก็คือติดต่อทางได้ด้านหลังได้เลยเดี๋ยวผมกับภาษาทางพี่มุ้ยได้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับตามมาท่านพี่มุ้ยติดแคว่ายักษ์รางสุราใช่ไหมพี่มุ้ยติด
ใช่ครับร่างร่างได้ตัวครับ
ติดตังไอ้รางเด็กแค่ลังนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อติดติดติดกำลังนี้ซึ่ง
ซึ่งก็
ใหญ่เขาอย่างสุราเมื่อกับเธอพี่มุ้ยแล้วในรายการเขาพิโคกมานะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วครับผมผมจะต่อลึกไปมากกว่านั้นนะครับในหนึ่งในสี่สิบคนที่พี่มุ้ยย้ายไปร่างนครนั้นไปติดอยู่ประมาณกี่ปีครับพี่มุ้ย
ครับ อ่าห้าปีหกเดือนครับผมที่อยู่ที่หัวหนุ่มนาครครับ
อ๋อห้าปีหกเดือนนะครับแล้วป้อยวันแรกมีใครเข้ามารับ
ก็คือว่ามันตับป้าเป็นนี้ครับมันก็ได้สุรามันก็มีมั่งเลยครับผม
มี มีสุราที่ว่าขึ้นไปอยู่บนนู้นอยู่แล้วนะครับเขาก็ข้ามมารับ
ใช่ ใช่ครับผมครับ ครับ
ในสี่สิบคนที่เราไปกันวันนั้นเลย
ครับผม
แล้วก็พอข้ามไปไหนแดนพี่มุ้ยไปตอกแดนไหน
คือมันมีได้ครับที่วันนั้นครับ
ไปนุ่มไม่มีแดนพี่มุ้ย
คือว่า ไม่มีได้ครับคือว่าอยู่แบบ คือว่ามันเป็นรวมเลยครับ
ลงไปที่กับแดนเดียวเป็นแดนเปิด
แด นเดียวแดนเบอร์ครับผมแต่แต่
นี่นะครับยุ่ยากไม่ยาก
แต่เป็นน้ำพิษครับ
นี่ครับเป็นร่างปิดของไหวหนุ่มนครนะครับพี่มุ้ยได้ไปผ่านได้ไปสัมผัสเล่นเล่งหายหายว่าใส่ทัวร์นะครับถ้าไม่ใส่ทัวร์ไม่ได้ไป ครับแล้วก็พอเราลงไปปุ๊บเราไปอยู่บ้านกันเองในสี่สิบคนไหมพี่มุ้ย
ใช่ครับอยู่บ้านสุราครับผม
บ้านสุราสี่สิบคน
ครับผม
อยู่กันแต่กันเองในสี่สิบคนนั้น
ครับมันก็มีไอ้เด็กสุราที่อยู่ก่อนที่ว่าอยู่ในองค์กรก่อสร้างยี่สิบกว่าคนครับผม
อีกยี่สิบห้าคนเขาก็เป็นคนที่ว่าคัดเลือกได้กับคอยส่งเสียกันนะ
ใช่ครับเป็นเป็นรุ่นปีครับ
เอาเป็นรุ่นปีคัดเลือกได้กับส่งเสียกันและก็เราเราไปปุ๊บเราอยู่ได้เลยไหมพี่มุ้ยสี่สิบคนนี้
ครับ ก็ถือว่าอยู่ไม่ได้ครับ
เพื่อนดี
มันมาที่มันมาถึงกับเพื่อนบีบมันกลายเป็นอยู่มันแตกต่างกับมันเรามากครับ
อ๋อการกินการ ใช้ชีวิตทุกอย่างเป็นระเบียบหมด
ทุกอย่าง ครับผม ครับมันเป็นแบบนี้
อยู่บ้านเราเราสามารถนอกลู่นอกทางได้มั้งเป็นทีเป็นทีใหญ่ถือว่าเราเป็นทีใหญ่นะคือนะไหนแหละเขามาถ้าเกิดเราตีว่า
ได้ได้ได้ ครับครับ
ไปอาบน้ำแบบนี้เราให้น้องๆลงไปต่อป๊อกต่อได้ก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้คือต้องทำระเบียบหมด
ครับยับมดครับ
อย่างนี้นะครับมันก็เป็นการที่เราไปใช้ชีวิตในบ้านเพื่อนนะครับ แล้วที่ว่าบ้านเขาขึ้นอยู่มีบ้านได้ขึ้นอยู่มั้งพี่มุ้ยบนรถ
ก็คือว่ามันของภาคใต้ทุกจังหวัดกับที่ไปอยู่ครับมีมีมันก็มีนครนครสุราษฎร์สงขลาพัทลุงตรัง
โอ้
แล้วก็ ชุมพร
เสื้อลายของสุราษฎร์ไปอยู่นั้นไหม
ครับผมมันมาถึงกับว่าติดเรื่องอะไรไหมครับแต่ว่าคือว่ามันเข้าโค้งมาพอดี
ครับโกงเนี่ยเอาเอาโกงเนี่ยเอามายู่เอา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 มายู่อ่ะ
ครับผม ครับครับ
แล้วก็ไปมุดไปยู่นูสี่สิบคนนั้นเป็นจุดตั้งเดิมเลยเป็นจุดแรกเริ่มที่ว่ามีที่มาของการประท้วง
ใช่ครับ
อ๋อที่ว่าพี่มุ้ยเล่งในรายการของพี่โคกว่าทำเพื่อยู่นะครับอ๋อ
ครับใช่ใช่ทำไปอยู่
คือการที่ทำเพื่อยู่นี่คือว่ามันถ้าเราไม่ทำเราอยู่ยาก
อยู่ยาก
การใช้ชีวิตเพื่อน มีเพชรย่าง
แต่ว่าเรื่องการการนอนการนอนการเรื่องมันบ้าครับตีรถมันกว้างกว่าวันกว่าทุระ
อ๋อในห้องมันกว้างว่ะ
กว้างว่าครับแล้วก็การปักโทษหรือว่าวันรถได้คือมันจะไหวว่าครับลุดลุดไหวว่า ว่าที่สุราษฎร์คือว่านู่นคือเขาจะทำข้อได้ประมาณสามเดือนเลยเมื่อว่า
อ๋อ
เข้าค่ายยังไม่เข้าค่ายปักโทษอีกสามเดือน
อ๋อ
เขาจะทำให้เลย
เขาจะทำให้เลยไม่ต้องคอยไม่ต้องนั้นอยู่คือคือวันเราเขาจะดำเนินการให้หมด
ครับ ไม่ต้องคอยครับวันรถได้ครับ ใช่ครับไม่คือว่าไม่ต้องอยู่กินวันรถพอรถแค่นี้ก็ครบเลย
นี่นะครับมันมันก็เป็นข้อดีของนักโทษนะครับตรงที่ว่าการที่ว่ามันไม่ยืดเยื้ออยู่เรามีผลได้ที่จะได้ต่อนักโทษมีกิจกรรมได้ที่จะสู้โทษนักโทษก็เราเขาดำเนินการได้ให้เลยไม่มีการดึง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ถึงกับไปมุ้ยไปอยู่จุดนั้นที่ที่คนจุดนั้นก็มาไม่เห็นแววว่ามึงสามารถเอาอยู่ก็คือแกต้องเหนื่อย
รับผิดชอบเลย ผีจะไม่ไปเลยเพราะว่าเก๋แกรับผิดชอบมันเพราะเจ้าเราก็ดูแลเพราะมันนี่ผีจะไม่ไปเลยผีแม่ผีเดือดร้อนผีก็ไปอยู่แต่นายแม่แม่อยู่แค่เลย จนว่า ผีมาอยู่น้องกินแล้วว่าผีทำได้เพื่อผีมาอยู่จนว่าอยากไปบ้านนี่เยี่ยมยาก็ไม่ไปเยี่ยมจนพอใจเลยข้ากับไปกับผีไปได้ข้าวเดือดร้อนผีผีกลุ่มคนหกแปลว่าคนนะมันก็เลยพอหน้าผีตามมาจะเลยกับนายได้วะ ไหนว่า ผมไม่ได้แบบยอตี เออมือใหญ่นี่อย่างเดียวเขาเอาแบบนั้นเลยอ่ะกับพี่พี่โตกันพี่โตตามโตนายโซ่พี่โตกัน นายเสือเสืออ้อยมาตามทุ่งผีกินทุ่งหนึ่งกันตามนายคนหนึ่งกัน
เบิ้ลพี่ พี่มือนี่เราหนักโทษเพื่อก็ต้องเอานายนะหนักโทษแกไม่เอานายมียังหมายเป็นวะ
เหมือน ใช่ครับ มันบ้านนายครับ
เออ
มันมัน
มันเอาขึ้นยื่นมันต้องมีไหนหัวนี่เขามาผมเช็คเลยเลยว่ะ
มัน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 มาที่เหมือนไหนว่ามันนายบางคนใช่ไหมนายบางคนมัน
มันไม่
มันลูกผีเหมือนนะ
มันโป้บางคนเรื่องโลผี บางคนเมื่อไหร่ ชลาของใจไม่ใช่ได้รู้จักนิดเดียวเลยผี ไม่เคยได้รู้จักเลยถึงกา ไอ้เขาว่าเขาเขาทำใช่ไหมแกอะไรเหมือนแบบเป็นคนให้โอกาสผีคนนี้ใช่ไหมถึงกับผีเกมอย่างไรเลยมึงย้อนเกมเกมแล้วถึงกับ บอกเกมแล้วถึงกับแกเรียกผีมาเลยแต่ว่ามึงไปห้าที่หัวหน้าหลวนที่เปิดไม่เนียนสองจันเนี่ยเคย
ครับ
ผีเดียวหน้าตัวเม็ดเนาะ พี่บอกเคยบอกที่เป็นไม่รู้ จนนายจ้ามึงมานี่มึงอะไรแต่เป็นเลยไป
ครับ
ซึ่งแกสามารถเล่นกำไหนเม็ดว่าผู้ใหญ่กำนั่งข้างหนอก็คนเก้พี่ให้โอกาสผีมากลุ่มเผือน้าตัวคน พี่ทำได้นะวะ
ครับ
ผีผมมันย้ายข้ามเทนาย
กับด้านผู้ใหญ่ก่อนคนเกวี
เออมาข้าวเทนายได้พี่วันนี้อยู่รถตามนี้ครับ อยู่ตามนี้ครับนายอาจารย์ละผีร่างตึง
รัฐมีไฟควบคุมมีได้ ตอนนี้
ตึงตึงเอาไปเล่นได้พี่คุยได้เลยว่าวันนี้นะเว้ยยอดผมหรือมอเลยวันนี้คุยได้
ครับ
ยอดนักกว่าคนไม่ใช่อิด
อืม
ห้าร้อยตึงคนแปดร้อยหวยลุ่ม
เป็นนุ่ม
ตัวเลย
แน่นแน่นเลย
แปดร้อย
อืมคนแปดร้อย
นั่นแหละน้องน้องเมียว่ามันเข้าไปมอบสองปีแล้วมันมันว่าแน่นไหนไปลุ่มแน่นครับ
อ๋อทุกมันเป็นแดนเปิดนะเห็นในรูกับไอ้นัวเออเป็นรางเป็ด
เป็นร่างพิษร่างพิษ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นร่างพืชเลย
อ๋อ
อืมตอนนี้ก็ทำเป็นร่างพืชเลย
ห้าปีที่มือไปอยู่กินแล้ว
โอ้ปีแล้วอ่าปีว่าปี
หกปี ที่กับเฮาดงหงริงพี่มุ้ยรู้จักไหม
อยู่จ้าผมมา เราก็คุยว่าเลย
ยาว
ยาว มันมีเพลย์อะไรอย่างไอ้บางทีมันเก่งลูกอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเก่งก็จริงๆแกมาที่ไรเลยนะร่างร่างผู้หลานนั่นคือเรื่องไง โหลังวัง อืมราชาระจันมานเกจียังกับสี่เข่ง โหลังวังก็ไปเล็ก
มีไรสาระกัน
ราชาระบ้านนา
ได้ได้ระ
บ้านนาท่าน ซึ่งเกจีดอนทักกันดิในบ้าน